โอ้แถวนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่เนาะ ต้นไม้ใหญ่อยู่นี่
เขาบ่ทันเขาบ่ได้ซื้อป่าสงวน
อืม
แค่มันที่ของคนน่ะมันเขาบ่ไหวแล้วเขาไม่
เอา
ขายเงินดีกว่า
เขาเจ้าเอาขายหลายตัวหรอ
มันนี่มัน
ไม่ย่างอ่ะ
เอาป่าสงวนครับเลยสงวน
เออเออ
ได้เฮ็ดบ่ได้
นี่บ้านหัวดอนตอนหนาวนี่ก็ออกไปหลายแล้ว นี่ละในจุ่มกลุ่ม
ในป่านี่บ่ครับ
ในบ้านน่ะนะ
โอ้ในบ้านบ่เป็นหยังแต่ว่าในป่าบ่ได้
เออ
ผมไปอยู่ปีนั้นผมไป อยู่ลุ่มผูกเข้ามันเกี่ยวจนมันมีกงย่างแล้วบ้านน่ะ
เออ
กงย่างน้ำหายไปหน้าเขามีแต่กงใหญ่ๆ
อ้าวเลยอะไรลืมเลยแตงโม
ฮะ
ในบ้านก็มีครับ
มีอยู่ในบ้าน
นี่ครับ
โอ้สายไฟกิโลสิ เนี่ยเห็นเนาะ อันพวกอันนี้มันมีมันนาฝนมากก็หากินหาอยากได้เด้เนี่ยไปตัดหลายก็หายหมดแล้วต้นไม้
มีเห็ด
เออมันต้องหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นคนควบคุมดูแล
บัว
ก็เขาให้ตัดนี่แหละครับเขาให้ขาย
ตะกี้ตัดบ่ได้เด้เนาะตะกี้ย่านคือหยังตัวแม่ย่างซุมื้อนี้โอ้ยเอารถพ่วงมาแก้ว
ครับ
ตัดตัวละ2 เมตร3 เมตร
ครับได้ครับ
หวานเอา เต็นท์พุ่มแกเขาในเมี่ยงเฉยเลยเว้ย
ไปแล้วลงภาคกลางไปแล้ว
เออ
เขาลงเรือดิ
เออ แกมันแก
ครับพี่ยานัน
พ่วง
พี่ยานัน อ๋อส่งเข้ามาเลยใช่ป่ะ ได้ผมดูให้พอดีมาซื้อของที่อำเภอมหาอยู่แล้วกลับไปดูให้พี่เดี๋ยวจัดการให้ครับ ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตอนเขาเคยขายแถวๆนี้แหละข้างหน้าเขายังขายเป็น นี่แม่นครับแม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
ใส่อะ
นี่ครับขวามือ เพลงมง
ตอนนี้ก็จะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เสือจักลูกสองลูก จำก่อน
เอาเต็มลาย เอาลายดำๆเด้อลายขาวๆอย่าเอา
ฮะ
เอาลายดำๆ
ลายดำดำ
เออ ลายขาวมันสิบ่หวาน
ลายดำดำ
เนี่ยรถไล่ไหล ตั้งมองรถไหล
รถเลย
เที่ยแลนมาฮอดบัก 18 ล้อ
มาแม่นครับมันก็มาสินักเรียนเขาจะเรียน
เออ18 ล้อ ข้านมาม่วนหน่อยๆได้จอดให้นะ
มีแต่รถสเกียว
เออรถทดสอบ แกหลัง บวชหลายเรียนหลายประสาท น้องชาย แกไปขาย
แกฝืด แกขายไม่ฮี่
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งอยู่แถวบ้านเนาะสิมีขายยังมันน้ำแข็งเนาะ
ตุ้ม
แม่นตุ้มแล้วสิมีอยู่ทั้ง
อยู่ตัวดีอยู่ละไล่
ยังไม่ไปซื้อไปเลยบางหันน้ำแข็งครับ
เราไปให้แตงโมให้ไปลูกหนึงไปหากิน เออกระติบหน่อยๆแถวนี้ก็มีเออนี่พวกหอมพวกหยังแถวนี่เอาบ้านเฮาเนี่ยกินดีกว่านั่งที่ มันของแบบอันนี้ซื้อไปกินดี ไปไหน
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายไปขอว่างอ๋อ อำเภอค้อวัง2351ถนนหมายเลข2351อ๋อเขาก็เขามาหาคือเก่าเส้นนี้ติอ๋อแต่เขาบอกทางนี้
ครับ ไปพลไม้มันไกลกว่า
ครับผม
มันก็หล่นลงมาเป็น10โล10โลมั้ง
ทางเข้าสิ โอ้เห็นแม่นว่าคนเดียวก็หลงเหมือนกันเลยต้องจับ GPS แล้วก็เบิ่งเส้นทางโอ้นี่ทางเข้าท่าทราย
ครับใช่
แสดงว่าตระกูลวัสดุนี่เขาเป็นคนประมูลคือจังได
ครับ
พวกนี้มันต้อง
จากทางไหนเนี่ยแหละครับ
พวกนี้มันต้องวิ่งเกี่ยวกับพวก
ผมเจ้าท่า
เจ้าท่าแล้วก็พวก เอาง่ายๆว่าธุรกิจแบบใต้โต๊ะว่าซั่นเถอะพวกนี้แน่นอน
ติ๊กเกอร์ เห็นแต่ติ๊กเกอร์ก็ไปได้ แต่มันจะเอากันบ่บัก สุรเชษฐ์กับบักยังตรงนั้น
ธุรกิจพวกนี้มันก็อย่างว่าเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจไหม
คือผู้ใหญ่บ้านมันจะเรียกเพิ่นเห็นรถเขามาเรียกเพิ่นว่าสิ พากันประสาคมบ้าหรือเปล่ามันทางหลวงเขาเล่นเจ้าเดียว บ่ฮู้เรื่องเคยเพิ่นเคยได้กินเขานะครับ มันเคยได้แบบพวก
ได้บ่
นี่เขาว่าเขาจะ
น้ำมันเขาไปสัมปทานนี่เขาไปขอผ่านเพิ่นก็
นี่เขาว่าเขาจะมา สียูคา
เพิ่นสิไปกักเขา
บ่เขามาเฮ็ดหม่องสียูคาไหม
ไว้ ครับจะลงสับ
เออ
โรงงานสียูคาลิปตัสบ่
ไปเกียร์ทางไหนบ่
เห็นว่าเขาเดินสายไฟเข้าไปเลย
ครับ
โรงงานสียูคาลิปตัสบ่
แม่นครับ
อ๋อ
สียูคาสีใหม่เป็นเจ้าพันธุ์ใหม่ร่วมนี่นะ
เป็นพวกนายทุนนั่นแหละมาบ่แล้วว่า
ครับ แม่นครับ อยู่ทางราศีก็ลงนึง
เออ
อยู่ทางสมบูรณ์หลายตะกี้ ไม้ยูคามันหลายสมบูรณ์
อืม
แล้วนี่ก็หลายคือเก่าแหละ
เย็นนี่หลายคือเก่า
ครับ
อันนี้มันมีต้นแล้วมันก็ มีตอมีแตกอยู่หันบ่เซา
ปลูกหยังก็ปลูกอย่าสิปลูกยูคาว่ายามมาออกมันแพง
โอ้แถวนี้เขาปลูกยินดีต้อนรับอย่างยิ่งองค์การบริหารตำบลอะไรบ้านน้ำอ้อมบ่
น้ำออกตำบลน้ำออก
น้ำอ้อม
ครับ
อ๋อ องค์การบริหารตำบลน้ำอ้อม แถวนี้ก็เป็นป่าไข่ๆคนทรายคือจังไดนี่
แม่นครับ
แบบเดียวคนทรายเฮา
ที่เสื่อมโทรม
อ๋อ แต่เขาก็ปลูกพวกยูคาอยู่เนาะ
ปลูกแต่ยูคานะครับ นี่ก็โรงสีชุมชนครับ
อ๋อ
สีเขาวิสาหกิจชุมชน
เอานี่องค์การบริหารตำบลน้ำอ้อม
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าอยู่สิริพัฒนา
แต่ก่อนเส้นนี้ก็เป็นลูกรังอะติ
แม่นครับ
พัฒนา
เส้นนี้เกิดนั่นล่ะจังได้เป็นอำเภอค้อวัง
อ๋อ
ตัดแล้วก็เป็นจริงตั้งจริง
อ๋อ
ตั้งจริงค้อวัง
เป็น
ถนนเส้นนี้
แสดงว่าเป็นเส้นดั้งเดิมเลยว่าซั่นเส้นนี้
บ่เด้ ตัดใหม่เลยเด้
เส้นนี้เส้นใหม่บ่
เออ
อ๋อ
ตัดใส่ บันค้อใส่ฟ้าฮ้วนนี่เส้นนี้
โอ้บ่แม่นเส้นดั้งเดิมเส้นตัดใหม่
เออตัดใหม่พูนดั้งเดิมเส้นเฮาไป
เส้นบ้านเฮาเพิ่นบ่ครับ
เออเนี่ยมันจะแล่นมัน
โอ้ที่เข้าไปเป็นเส้นดั้งเดิมอันนี้คือเส้นใหม่อ๋อ
เย่ เออ เส้นบันติ้วบันตุ้มบัน
เออ
ฟ้าฮ้วนนั่นล่ะเส้นดั้งเดิม
อันนี้คือเส้นใหม่
มันเส้นไกลเลยเนาะ
เออ
นี่มันไกล
ตัวนี้เขาตัดไป
ครับ
ตัดใส่คอว่างแยกออกจากมหา
ครับ
แต่ว่าเส้นมันสิใหญ่กว่าถนนสิดีกว่ากัน
ครับ
โอ้ยเขาก็ตัด
มีทางหลวงแผ่นดินดิ
เออทางหลวงเลย
อืม ว่าซั่นคนเที่ยวก็สิมาเที่ยวเส้นนี้หลายเด้อซั่นนี่
พวกเรียนเร็วครับ
เออ
พวกรถตู้รถหยังอะเนาะ
ละ
ครับ
มาเส้นนี้เนาะ
ครับ
ทำเส้นนี้นะ
GPS มันก็สิบอกแต่พี่ล่ะ
เออ
เออจับ GPS ก็มาได้เส้นนี้ GPS น่ะ
ครับ
มันไถเขาเนาะเป็นดินทรายบ่
เขาอยู่ว่ามีเขา ตะกี้ก็มีแต่ฟอร์ดแล้วได้กิน
เออ มื้อนี้มีบ่มีพอสามคัน จะแล่นมีพอคันบ่
เรื่องมีคันหนึ่ง
โอ้ก็ค่าผ่อนต่อละเดือนก็หลายอยู่เด้อ
มันดวนก็มีคันหนึ่งอาจารย์ก็บ่มีแล้วมั้งฟอร์ด
เออ ตุ้ม
สูงก็หมดแล้วมั้งฟอร์ดโจขายไปแล้ว
โจ้ขายแล้ว
ครับ
ซื้อที่สมบ่
บ่มันก็ขายเศร้ามันเศร้าเฮ็ด ขับรถดำอย่างเดียวบัดนี้
เออแล่นรถดับอย่างเดียว
ครับ น้องอ้อมก็มีแน่อยู่คันสองคันคือกันล่ะบ้านละคันสองคันเพิ่นแบงก็มีแน่
อืม ว่า
คันหนึ่งมันคงไป
เพราะว่ามัน
ก็เพิ่นแบงรถดีอยู่
งานมากมันบ่ค่อยมี
ครับมันบ่คืออีสมอีสมมันเล่นน้ำได้
เออส่วนมันลงในสองอย่าง
แต่ว่ารถพญาคำผงเนี่ยก็ลงได้สองอย่างคือกันมันเป็นขับสี่ฟอร์ดใหญ่
ฟอร์ดบ่
ครับบักใหญ่เลย ทุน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 เลยอีคันนั้น
ลงน้ำได้
ครับขับสี่
โอ้
น้ำได้